จังหวัดลพบุรีเร่งขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาลิงในจังหวัดอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ภายใต้วิสัยทัศน์ประชาชนสุขใจ ลิงปลอดภัยอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ร่วมหารือกับคณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาลิง และคณะทำงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรีนัดแรกครั้งที่ 1โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นักวิชาการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ผู้สังเกตการภาคประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วมประชุม ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีสำหรับการประชุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจาก หลังจากการสรุปความคิดเห็นการเสวนารับฟังความคิดเห็นการแก้ปัญหาลิงจังหวัดลพบุรีอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา จังหวัดลพบุรีจึงได้มีข้อสั่งการแต่งตั้งคณะทำงานในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในการบริหารจัดการปัญหาลิงในจังหวัดลพบุรี เพื่อร่วมกันแก้ไขและพัฒนาให้เมืองลพบุรีแห่งนี้ มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนเมืองและลิง ภายใต้วิสัยทัศน์ประชาชนสุขใจ ลิงปลอดภัยอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน โดยเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมด้วยผู้สังเกตการภาครัฐ ภาคประชาชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชน จะร่วมลงพื้นที่ในการนับประชากรลิง เพื่อวางแผนการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไปอย่างเป็นระบบ